สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูภาพที่สาวที่สุดของป้ารินหรือว่าศรินทิพย์ ศิริวรรณนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงภาพนั้นมาดูภาพที่เราคุ้นเคยกันก่อน นี่เป็นภาพเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ขณะที่แสดงหนังเรื่องแผลเก่า แสดงเป็นแม่ของนันทนาเงากระจ่าง ซึ่งรับบทเป็นเรียมนะครับ ก็เป็นบทที่ทุกคนจดจำในยุคหนัง สามสิบห้า มม.นะครับ ศรินทิพย์ ศิริวรรณเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ เป็นคนอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ชื่อจริงๆของป้าลินก็คือไพลิน คอนลิน พ่อเป็นชาวฮอลันดานะครับ แม่เป็นชาวไทย เริ่มงานในวงการบันเทิงครั้งแรกก็เป็นนักร้องประจำวงดนตรีกรมสรรพสามิต แล้วก็มีโอกาสได้รู้จักกับ ครูชลีอินทรวิจิตรหรือว่าสง่าอินทรวิจิตรนะครับ ก็ช่วยกันผลักดันให้ ป้ารินนั้น เข้าสู่วงการละครนะครับ โดยเป็นคณะเทพศิลป์ ของคุณอัด อัฐไกรวันวที และคุณอัดนะครับก็เปลี่ยนชื่อจากไพลินคอนลินให้เป็น ศรินทิพย์ ศิริวรรณ สำหรับในวงการภาพยนตร์นั้น คุณศรินทิพย์ ศิริวรรณแสดงหนังเรื่องแรกก็คือ หนัง สามสิบห้า มม.ขาวดำเรื่อง โรงแรมนรกของคุณรัฐเปตันยี และจากนั้นก็มีหนังแสดงติดต่อกันเรื่อยมานะครับ ทั้ง สิบหก มม.แล้วก็ สามสิบห้า มม.นะครับ ถ้าจอสโคปแบบนี้ก็คือ สามสิบห้า มม.นะครับ แล้วนอกจากนั้น คุณศรินทิพย์ ศิริวรรณกับครูชาลีก็ยังร่วมกันสร้างหนังด้วยนะครับ มีหลายเรื่องนะครับ ทั้ง สิบหก มม.แล้วก็ สามสิบห้า มม.แต่ว่าภาพลักษณ์ที่แฟนหนังจดจำป้ารินหรือศรินทิพย์นั้นก็คือ บทบาทแบบที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในจอแบบนี้แหละครับ แต่ว่าต้องแรงหน่อย อย่างบทหม่อมแม่อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าบทที่เป็นร้ายๆนะครับ ส่วนในยุคหนัง สิบหก มม.นั้นศรินทิพย์ก็หลากหลายบทนะครับ นี่มาจากหนังเรื่องลูกแมวปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ก็พากย์เสียงเสร็จแล้วนะครับ ลงไว้ในช่อง YouTube ก็ลองคลิกหาดูนะครับ นั่นครูชาลีนะครับ อยู่ซ้ายสุดครับ และนี่ก็ คือเรื่อง สุริยาที่รักนะครับ มิตรบัญชา ป้ารินก็ร่วมแสดงด้วยนะครับ ก็อยู่ในช่อง YouTube นะครับ คลิกดูได้นะครับ สุริยาที่รัก พวกเราช่วยกันพากย์เสียงแล้วก็ลงไว้ให้ดูในช่อง YouTube ช่องนี้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง ไหนม่านเมฆนะครับ ซึ่งพวกเราได้ เศษฟิล์มมาไม่มากนะครับ ก็ได้เห็นคุณศรินทิพย์ ศิริวรรณนะครับ ภาพต่อจากนี้ไปก็เป็นภาพที่เราจะได้โอกาสเห็นคุณศรินทิพย์ ศิริวรรณนะครับ ในสมัยที่ ยังเป็น ดาราสาวหน่อยนะครับ ก็ค่อยๆสาวขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนสาวที่สุด ซึ่งเราจะได้เห็นตอนท้ายคลิปนะครับ พิสมัยวิไลศักดิ์นะครับกับคุณศรินทิพย์ศิริวรรณนะครับในบทบาทที่พิสมัยนี้เป็นน้องสายนะครับแล้วก็มาถึงคุณศรินทิพย์ศิริวรรณนะครับในหนังปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ เรื่องเจ็ดแหลก ผลงานของปส.อาสนจินดาที่อยู่ข้างๆแหละครับ เจ็ดแหลกนี้เป็นหนึ่งในตระกูลหนังหนึ่งต่อเจ็ดนะครับซึ่งปส.สร้างออกมาเป็นตอนที่สามนะครับ เรื่องนี้พวกเราก็ พากย์เสียงแล้วก็ลงไว้ในช่อง YouTube ชุมทางหนังไทยนี้แล้วนะครับถ้าต้องการจะดูก็ลองคลิกค้นหาดูได้นะครับเดี๋ยวบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่า สองพันห้าร้อยหนึ่ง ทำไมคุณศรินทิพย์ดูแต่งตัวให้มีอายุมากนะครับเรื่องนี้เล่นเป็นแม่คุณวิไลวรรณนะครับก็เลยดูมีอายุมากหน่อยและนี่ก็คือภาพที่สาวที่สุดของคุณศรินทิพย์ศิริวรรณนะครับ เป็นภาพจากหนังเรื่องโรงแรมนรกผลงานของคุณรัฐเปตันยีนะครับ เป็น สามสิบห้า มม.ไม่สโคปนะครับเป็น ภาพลักษณะที่ท่านเห็นนะครับแล้วก็บันทึกเสียงไว้ในฟิล์มนะครับ คุณศรินทิพย์ก็จะแสดง คู่กับคุณชนะศรีอุบลนะครับแล้วก็ยังมีคุณประจวบฤกษ์ยามดีคุณสุรสิทธิ์สัตยวงศ์นะครับ และนี่ก็คือภาพที่สาวที่สุดของป้าริน ศรินทิพย์ศิริวรรณ ซึ่ง อยู่ในโลกภาพยนตร์